สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ป้านิดจะพามาทำต้มจืดหน่อไม้สดซี่โครงหมู วันนี้ป้านิดไปได้หน่อไม้มาสองหน่อนี่ค่ะ ไปตลาดมา ก็มีซี่โครงหมูเยอะเลย แล้วก็เห็ดหอมนะคะใส่เห็ดหอมด้วย มีต้นหอมผักชี กระเทียม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกไทยดำนี่พริกไทยดำ อันนี้เกลือเม็ด เดี๋ยวเราก็ไปต้มน้ำทิ้งกันก่อนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวมาต้มจืดกัน เดี๋ยวเรามาต้มทิ้งน้ำเขาหนึ่งน้ำก่อนนะคะใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปต้มค่ะ ต้มทิ้งหนึ่งน้ำ เดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็เคี่ยวไว้อีกสักแป๊บนึงก่อน สีเริ่มเป็นสีเหลือง เราจะผัดซี่โครงหมูค่ะฝนตกอีกแล้วเพื่อนๆฝนตกอย่างแรงเลย ตกมาใส่หลังคาครัวเลยเสียงก็เลยดัง ผัดแล้วก็จะหอม เติมน้ำเปล่าไป เห็ดหอม เกลือเม็ด พริกไทยดำ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ใส่รากผักชีด้วยค่ะลืมรากผักชี ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ นี่ ได้เลย ค่ะ กระดูกหมูก็มีแต่กระดูกหมูอ่อนๆ น่ากิน นี่ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมกับผักชีลงไป เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดซี่โครงหมูหน่อไม้สดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆ เลยค่ะ